สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง หนูน้อยนักสัมผัสกันค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะที่ใช้รับสัมผัสอะไรกันบ้างคะ หนึ่ง ตาค่ะ สอง หูค่ะ สาม จมูกค่ะ สี่ ปากและลิ้นนะคะ ห้า มือของเราเองค่ะ
ต่อไปเรามาดูกันนะคะ ว่าอวัยวะรับสัมผัสมีอะไรบ้าง และมีความสำคัญและการดูแลยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ตา ตาของเรา ตาของเรามีความสำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆ ตามีหน้าที่สำหรับมองสิ่งต่างๆรอบตัว เดี๋ยวคุณครูจะมาทดสอบเด็กๆกันนะคะ คุณครูจะมีรูปให้เด็กๆดู แล้วให้เด็กๆทายว่า นี่คือรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือรูปแอปเปิ้ลค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ และสำหรับวิธีการดูแลรักษาดวงตาของเรานะคะ อย่างแรกเด็กๆอย่าเล่นมือถือนานๆ หรือจ้องมือถือใกล้ๆ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราปวดตาและสายตาสั้นได้ค่ะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าขยี้ตาแรงๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ตาของเด็กๆอักเสบแล้วก็บวมหรือแดงได้ค่ะ
ต่อไปเป็นหู หูของเราเป็นอวัยวะสำหรับใช้ในการฟังเสียงต่างๆรอบตัวนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีเสียงมาให้เด็กๆ ลองทายกันดูนะคะว่าเป็นเสียงอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงของน้องแมวนั่นเอง หูของเรานะคะเด็กๆ เป็นอวัยวะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เด็กๆจะต้องรู้จักรักษาดูแล โดยการไม่เอาไม้หรือของแข็งต่างๆ แคะหู หรือไม่เล่นกันแรงๆ โดยที่กระทบโดนหูนะคะ เพราะมันจะเป็นอันตรายได้ค่ะ
ต่อไปจะเป็นจมูกค่ะ จมูกของเรานะคะเด็กๆ มีไว้สำหรับหายใจ แล้วก็ใช้ดมกลิ่นต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอม หรือกลิ่นเหม็น ก็สามารถรับรู้ได้ทางจมูกนะคะ สำหรับวิธีการดูแลจมูกของเรา เด็กๆจะต้องไม่แคะจมูกนะคะ และก็ห้ามสั่งน้ำมูกแรงๆด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้จมูกของเราอักเสบได้ค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็คือปากและลิ้นค่ะ ปากและลิ้นของเรานะคะเด็กๆ มีไว้สำหรับรับประทานอาหารและรับรู้รสชาติ รสชาติที่เด็กๆจะต้องได้รับรู้ก็คือรสหวาน เปรี้ยว เค็ม และขม สำหรับวิธีการดูแลช่องปากของเรา ก็คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ตอนเช้าและก่อนเข้านอนนะคะ เวลาเด็กๆกินขนมก็อย่ากินมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะปวดฟัน ฟันผุได้ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะเด็กๆ
และสุดท้ายนะคะ คือมือนั่นเองค่ะ มือของเรานะคะเด็กๆ มีไว้สำหรับหยิบ จับ หรือสัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะเด็กๆ จะต้องรู้จักล้างมือบ่อยๆ ให้สะอาด หลีกเลี่ยงการทำให้มือของเราบาดเจ็บนะคะ เช่น หยิบจับของที่อันตราย เช่น ไฟ หรือมีดนั่นเองค่ะ